New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th อัปเดตใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เล่นสนุกกับนักเตะปัจจุบันและผู้เล่นไอคอนสุดโหด จัดเต็มเพิ่มความแข็งแกร่งของทีม ฟังก์ชันครบแบบที่ทุกคนอยากได้ กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงวันอาทิตย์วันพักผ่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย และติดตามข่าวสารฟุตบอลไปด้วยกันกับพวกเรา ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมแล้วชื่นชอบก็รบกวนฝากกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการผลิตวิดีโอวันนี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราขอบคุณมากครับ เริ่มที่ข่าวน่ายินดีกันก่อนสำหรับพลพรรคปีศาจแดงกับคนคุ้นเคยของพวกเรา โรมิโอเบคแฮมลูกชายของเดวิดเบคแฮมครับย้ายจากอินเตอร์ไมอามี่สโมสรของคุณพ่อ ไปร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดด้วยสัญญา หนึ่ง ปีบวกออปชั่นใน หนึ่ง ปีครับ ถือเป็นการก้าวเดิน ตามคุณพ่อในเส้นทางลูกหนังได้อย่างดีเยี่ยม เอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์ถึงตลาดนักเตะและการรอเจ้าของใหม่ เราต้องมาดูว่าตลาดรอบนี้จะเป็นอย่างไร ทีมต้องการมากกว่าเดิม ผมไม่ได้มีความอดทนมากนัก นั่นคือสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่เราต้องทำงานช่วงซัมเมอร์ และทีมก็ต้องเติมนักเตะเข้ามาเพื่อความแข็งแกร่ง มีงานให้ต้องทำอีกมากมาย ทีมกำลังก้าวหน้าไป แต่เราต้องการผู้เล่นที่ดีกว่านี้ หากต้องการท้าชิงแชมป์ ถือเป็นบทสัมภาษณ์ที่ส่งสัญญาณไปยังบอร์ดบริหารแล้วนะครับ รวมถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในสโมสร The Guardian รายงานเพิ่มเติมว่าความล่าช้าในการเทคโอเวอร์ทำให้เจ้าหน้าที่ในสโมสรเกิดความกังวล เกี่ยวกับความมั่นคงในงานของพวกเขา ตั้งแต่เกรเซอร์ออกแถลงการณ์เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ว่าจะลองหาผู้ประมูลใหม่ แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกเลยครับ รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ในภาคส่วนต่างๆกังวลเรื่องนี้ ว่าจะมีผลเรื่องงานของพวกเขาหรือไม่เมื่อทุกอย่างยังไม่แน่นอน สถานการณ์ผู้รักษาประตูยังไม่แน่นอนเช่นกัน และดูเหมือนเป็นช่วงรอยต่อที่เกี่ยวเนื่องกับการรอเจ้าของใหม่ด้วย ร็อบ ดอสัน นักข่าว อี เอส พี เอ็น รายงานว่าการพูดคุยสัญญาใหม่ของเดคายังคงดำเนินต่อไป แต่ยูไนเต็ดก็ไม่ได้มองในแง่ดีมากนักเหมือนกับเดือนที่แล้ว เดคามองถึงโอกาสการกลับไปเล่นที่สเปนเหมือนกันครับ เช่นเดียวกับความสนใจอย่างหนักจากทีมซาอุดิอาระเบียที่พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโต เขาสามารถย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวได้เพราะสัญญาจะหมดลงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน การตัดสินใจของเอริกเทนฮากก็มีส่วนเรื่องนี้เช่นกัน กับข่าวผู้รักษาประตูคนใหม่ที่แรงขึ้นต่อเนื่อง ถ้าเดเคอาจะต่อสัญญากับยูไนเต็ดเขาต้องปรับลดค่าเหนื่อยลง และไม่ได้รับการการันตีเป็นมือหนึ่ง อีกคนที่เชื่อมโยงในตำแหน่งนี้คือทอมฮีตันผู้รักษาประตูสำรอง เดอะแอธเลติกรายงานว่ายูไนเต็ดอยากใช้ออปชั่นขยายสัญญาณทอมออกไปครับ หลังสัญญาเดิมกำลังจะหมดลง แต่ตัวผู้รักษาประตูจอมเก่าก็ได้รับความสนใจจากลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่และก็เฮาส์ตี้พร้อมทั้งอยากได้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ฮีตันลงสนามให้กับปีศาจแดงไปแค่ สอง เกมเท่านั้นในซีซั่นที่ผ่านมาครับ หากยูไนเต็ดไม่ได้ใช้ออปชั่น ก็จะทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูเจอสถานการณ์น่ากังวล เพราะแจ็คบัตแลนด์ย้ายออกไปแล้ว บทวิเคราะห์จากต่างประเทศพูดถึงเหตุผลว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงสนใจอังเดรโอนาน่าที่จะเข้ามาเสียบแทนตำแหน่งมือหนึ่งตามข่าวที่ออกมา ก็ต้องบอกว่าโอนาน่านั้นมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับอินเตอร์ครับ เซตบอลจากแนวหลังได้ดีมากๆ ซึ่งต่างจากเดคาในจุดนี้บวกกับเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ป้องกันลูกกลางอากาศ เล่นลูกโด่งได้ดีด้วย และอยู่ในจุดพีคของอาชีพค้าแข้งครับทำให้เทนฮากต้องตัดสินใจเรื่องนี้ร่วมกับบอร์ดบริหารและฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ กับการทุ่มเงินซื้อผู้รักษาประตูคนเก่งมาจากอินเตอร์มิลาน มาดูเรื่องกองกลางกันบ้างสื่ออังกฤษหลายที่เผยว่ายูไนเต็ดยังคงพยายามปิดดีลเมสันเมาท์ให้ได้ หลังข้อเสนอแรก สี่สิบ ล้านปอนด์โดนปฏิเสธไป การพูดคุยสัญญาใหม่กับเชลซีของนักเตะดูจะเป็นไปได้ยากครับจากรายงาน และเมาท์ก็พร้อมย้ายออกจากสโมสร ทั้งริโอเฟนาและแกรี่เนวิลอดีตนักเตะของยูไนเต็ดมองว่าเมาท์เหมาะที่จะเข้ามาเติมเต็มแผนงานของเทนฮาก แม้ว่าเชลซียังยึดมั่นในราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ตามที่พวกเขาต้องการ แต่เชื่อว่าการเจรจาต่อรองจะเกิดขึ้นครับ คาดว่ายูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปคือประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นข้อเสนอที่ สอง สำหรับข่าวกองหลังฟาบริซิโอ โรมาโนเผยผ่านกิฟมีสปอร์ตว่ายูไนเต็ดติดต่อไปที่เอเย่นของอักเซล ดีซาซี่กองหลังโมนาโกแล้วนะครับ สโมสรมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการเติมแกร่งแผงเกมรับ หลังจากที่คิมมินแจดูมีข่าวหนักไปทางบาเยิร์นมิวนิกมากกว่า เพราะว่าทีมเสือใต้เสนอค่าเหนื่อยต่อปีให้ในระดับที่สูงมาก เลอกิฟสื่อทางฝรั่งเศสก็รายงานสอดคล้องกันกับโรมาโน่ครับ บอกว่าดีซาซี่ตื่นเต้นอยากย้ายร่วมทัพปีศาจแดง ค่าตัวตั้งต้นคือ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งใกล้เคียงกับค่าฉีกสัญญาของคิมมินแจ ข่าวเรื่องกองหน้ามี สอง ชื่อที่เข้ามาเพิ่มเติมครับ หลังแฮร์รี่เคนสเปอร์ไม่อยากขาย และยูไนเต็ดไม่สู้ราคา ส่วนลามูทฮอยลุนถูกอตาลันต้าโก่งราคาขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อย ล้านยูโรอีกคน ลอรี่วิเวลรายงานเมื่อวานนี้ว่าเอริกเทนฮากต้องการกองหน้าที่มีฝีเท้าการันตีครับเข้ามาแล้วใช้ได้เลย ตอบโจทย์แท็กติกไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก โดยชื่อของโอเล่วัตกินกองหน้าฟอร์มแรงจากแอสตันวิลล่าเป็นชื่อใหม่ที่เข้ามาเชื่อมโยงกับสโมสรเป็นคนล่าสุด วัตกินยิงได้ต่อเนื่องเป็นหัวหอกตัวหลักของอุไนเอเมรี่ครับกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีทำไป สิบห้า ประตูกับ หก แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาแต่ดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงยากซะหน่อย เว้นเสียแต่ว่ายูไนเต็ดจะทุ่มเงินมหาศาล เพราะว่าแอสตันวิลล่าจะได้ไปเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ในฤดูกาลหน้า บวกกับพวกเขาเพิ่งแต่งตั้งมันชี่ผอกีฬามากฝีมือเข้ามาทำหน้าที่ รายงานของวิดเวลน่าจะเป็นตัวชี้วัดว่าสิ่งที่เทนฮากต้องการคือกองหน้าที่ใช้งานได้เลยครับ เพื่อไล่ล่าความสำเร็จเหมือนบทสัมภาษณ์ที่นำมาฝากกันตอนต้นวิดีโอ อีกคนหนึ่งที่สื่อโปรตุเกสพูดถึงและค่าตัวอยู่ในระดับที่สูงเช่นกันก็คือกอนซาโล รามอส ที่เชื่อมโยงกันเป็นเวลานาน มีค่าฉีกสัญญาที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ แต่อาโบล่าก็เผยว่าเบนฟิก้าน่าจะเปิดรับฟังข้อเสนอและพร้อมพูดคุยในการเจรจาเบื้องต้นที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ โอจโกอีกสื่อของโปรตุเกสรายงานเหมือนกันว่าต้นสังกัดเนี่ยได้มองตัวแทนเอาไว้แล้วครับหากเสียรามอสไป ก็คือเอเนสอุนดานของเกตาเฟ่รวมถึงซานติอาโกคิมิเนสจากเฟยนูร์ดที่ทำไป ยี่สิบสาม ประตูจาก สี่สิบห้า เกม รายงานเผยต่อไปว่าการมองตัวแทนไว้แสดงว่าเบนฟิก้ามีแนวโน้มที่อาจจะมองถึงการปล่อยนักเตะเพื่อแลกเงินก้อนโต แบบที่เคยปล่อยดาวินนูเยสไปที่ลิเวอร์พูลครับ บูโน่ แฟร์นันเดสก็เคยชื่นชมรามอสผ่านสื่อหลังฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องปกติที่ยูไนเต็ดจะเชื่อมโยงกับผู้เล่นหลายตำแหน่งหลายคนและหลายดีลครับ เพราะว่าทุกคนนั้นโดนโกงค่าตัวเกือบทั้งหมดทำให้จอห์นเมอร์เทอร์ทำงานค่อนข้างยาก จึงอยากทุกท่านให้กำลังใจทีมงานส่วนที่เกี่ยวข้องในการเดินดีลนะครับ ทีมของพวกเราเป็นทีมมหาชน และสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดเคยทำมาก่อนหน้านี้ในการเดินดีลไว้ตลอด สิบ ปี เป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆแก้ไขและใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลง หวังว่าจะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในวิดีโอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้มาอยู่แต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ